สวัสดีครับพี่น้อง พระวจนะของพระเจ้าประจำวันพุธที่ 19 มกราคม พศ 2565 นี้นะฮะ พระเยซูเจ้าทรงรักษาชายมือลีบนะในวันสะบาโต การกระทำของพระองค์นี้เป็นเหมือนกับเป็นที่ล่อแหลมนะฮะสำหรับคนในสมัยนั้นก็คือว่า กฎของ โมเสสหรือกฎของพระเจ้าตามความเชื่อของเขาเนี่ย ควรที่จะรักษาไว้คือ ห้ามละเมิดนะฮะ แต่กฎของพระเยซูคริสต์เจ้า ไม่ได้คิดอย่างที่พวกเขาคิด นะฮะ เพราะว่ากฎสองอย่างนี้มันบางครั้งมันต่อสู้กันระหว่าง สิ่งที่ถูกเขียนไว้และก็สิ่งที่ปฏิบัติต่อกันมา กับ กฎที่เกิดขึ้นในจิตใจก็คือ การเห็นอกเห็นใจผู้อื่น การยื่นมือไปช่วยเหลือผู้อื่น และพระเยซูเจ้าก็เลือกกฎที่2นะฮะคือการ ยอมที่จะละเมิด กฎที่ทำตามกันมานานๆเนี่ย แล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นั่นเองนะฮะ พระองค์บอกชายคนนั้นว่าให้ยื่นมือออกมานะฮะแล้วมือของเขาก็หายแต่พระองค์ไม่ได้บอกแค่ชายคนนั้นคนเดียวพระองค์บอกเราด้วยนะฮะว่า ให้เรานี่ยื่นมือออกไปนะฮะยื่นมือออกไปเพื่อ ช่วยเหลือผู้คนที่อยู่รอบข้างเราด้วยนะครับคนที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่ลำบากหรือแม้แต่คนที่ อาจจะดูภายนอกไม่ได้ลำบากแต่ภายในจิตใจนี้เป็นทุกข์นะฮะ คนพวกนี้ต้องการให้เรานั้นยื่นมือออกไปช่วยเหลือเขาเช่นเดียวกันเพราะนั้น ระวังนะครับพี่น้องเรื่องของกฎ ที่ เป็นกฎเหมือนกับเป็นกฎที่ถูกบัญญัติไว้กับกฎที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราเราจะเลือกทำสิ่งไหนพระองค์ให้เลือกอย่างที่สองก็ขอให้พี่น้องทำเช่นเดียวกันครับ ขอบคุณมากครับ